อย่าดูมือถือฉัน
ทำไมไม่ให้ดูแปลว่ามีของดีแน่ๆเลยต้องดูต้องดู
อ๋อฉันติดกล้องให้เขาเองดูไปก่อนเผื่อมีอะไรดีๆ
ฉันบอกว่าห้ามดู
โอ้โหเมียคุณเซ็กซี่จังเลยเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอ้โหห้อยหัวตีลังกาตัวอ่อนจังเลยเหมือนไม่มีกระดูกฮะ
หุบปากนะ
เออ
นี่ ให้ดูก็ได้ แต่ดูด้วยกัน
ดูด้วยกัน
ก็ได้
คุณก็เหลือเกินนะแค่ดูเมียคุณเล่นโยคะเองทำไมต้อง
หุบปากไอ้ตุ๊ดตูจะดูก็ดู
ขอโทษ
เฮ้ยมีไอ้หนุ่มหัวโล้น ไอ้หัวโล้นนี่ไปบ้านคุณทำไมเนี่ย
เปิดเสียงซิว่าโง่จัง
โอ้ยตะโกนทำไมพูดเบาๆก็ได้ ลูกพี่หายไป
หายไปได้ยังไง
เมื่อกี้เขาออฟฟิศด้วยกันเขาบอกว่าไปเข้าห้องน้ำให้ฉันขึ้นไปก่อนแต่ฉันรอเขานานมากเขาก็ไม่ตามออกมาฉันก็เลยไปหาเขาในห้องน้ำเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่มั้ง โรงพักกับโรงพยาบาลไม่ได้โทรมาเลย ข่าวก็ไม่ได้รายงานอะไรเลย ไม่หรอกคิดมากเกินไปแล้ว
เอ๊ะก็มีสติดีนะเนี่ย
นักตัวดี ไม่เป็นห่วงฉันเลย เอามาใกล้ๆ
แต่จู่ๆหายไปแบบเนี้ยลูกพี่หายไปไหนนะ
จะไปไหนได้ก็ไปมั่วผู้หญิงไง ป่านนี้ไม่รู้พาผู้หญิงเข้าโรงแรมไหนไปแล้วล่ะ ช่างก็เถอะ ไหนๆนายก็มาแล้วเข้ามา ฉันมีอะไรจะให้ดู
ดูอะไรอ่ะ เก็บให้
อืม